ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Millionaire Mindset Channel ที่ยิ่งฟังยิ่งรวย วันนี้เราจะมาพูดถึงภัยของ to do list ที่คนส่วนใหญ่อาจจะไม่เคยรู้ แน่นอนว่าทุกคนคงรู้จัก to do list ดีอยู่แล้ว สั้นๆ คือมันเป็น list ของสิ่งที่เราคิดว่าจะทำในอนาคต เป็นสิ่งที่ทำให้เราทำงานได้เยอะขึ้น และทำให้ทำตามเป้าหมายที่วางไว้ได้โดยไม่ต้องลืม เป็น productivity technique ที่หลายๆ คนคงทำอยู่ในทุกๆวันนี้ แต่หารู้ไหมว่าการทำ to do list ที่ผิดก็เป็นดาบสองคมได้เช่นกัน สงสัยไหมครับว่าเป็นไปได้ยังไง วันนี้ Millionaire Mindset จะเล่าให้ฟังครับ หนึ่งในความแตกต่างที่พบได้บ่อยของนิสัยในคนรวย และคนที่ประสบความสำเร็จ และพบได้น้อยในคนจน คือการเป็นคนที่ spontaneous และ active คิดเร็ว ทำเร็ว เป็นคนที่พอคิดอะไรออกจะทำทันที เช่นถ้าเขาอยากทราบว่า Twitter มันเล่นยังไงเพื่อที่จะใช้เป็นสื่อการโปรโมทให้บริษัทตัวเอง เขาจะสมัครและเริ่มศึกษาทันที และไม่หยุดจนกว่าจะเข้าใจ หรือมีอะไรสำคัญจริงๆที่ต้องทำ ในขณะที่คนอื่นๆอีกหลายคนอาจจะใส่เข้าไปใน to do list และเก็บไว้ทำช่วงอื่น และบางคนแค่จำไว้ สุดท้ายก็ลืม และไม่ได้ทำ หรือพอเป็นเวลาอื่นก็ไม่ได้รู้สึกมีแรงบันดาลใจพอที่จะทำแล้ว เพราะเช่นนี้ถ้าอยากประสบความสำเร็จ เราควรเป็นคนที่ spontaneous เรามาดูกันครับว่าการเป็นคนที่ spontaneous จะมีประโยชน์กับเราได้ยังไงบ้าง ข้อที่ 1 การที่เราเป็นคนคิดเร็วทำเร็ว คิดแล้วทำเลย จะทำให้เรากลายเป็นคนที่ active ตลอด มันจะฝึกให้เราเป็นคนที่คิดแล้วทำ ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง ไม่อู้งาน และพอทำไปเรื่อยๆ มันจะกลายเป็น habit ของเรา และทำให้เราเป็นคนที่ productive มากขึ้น ข้อที่ 2 มันจะทำให้เรารู้สึกโล่ง เพราะว่าเราจะไม่มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวจะต้องทำอะไรต่อ ไม่มีความรู้สึกตกค้าง ไม่ต้องมานั่งเตือนตัวเองกับสิ่งที่วางแผนไว้ว่าจะทำ และบางครั้งอาจจะลืมไปเลย แล้วก็มานั่งเสียเวลาคิด ว่าตอนเช้าจะทำอะไรนะ ทำไมตกเย็น จำไม่ได้แล้วล่ะ และข้อที่ 3 เราจะสามารถนำพลังและเวลาที่เราเหลือไปทำงานอื่น ศึกษาเพิ่มเติม หรือคิดเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่ๆที่เราอยากทำได้ เพราะเช่นนี้การทำ to do list ไม่ได้มีแค่ข้อดีเสมอไป และควรทำด้วยความระมัดระวัง ทาง Millionaire Mindset ขอแนะนำให้ทำ to do list ของเราวันหนึ่งไม่เกิน 3 อย่างที่เป็น priority สำคัญจริงๆ และแนะนำว่าสิ่งเล็กๆที่เราคิดออกว่าอยากจะทำ เมื่อคิดออกแล้วให้ทำสิ่งนั้นทันที อย่ารอโดยเด็ดขาด เพราะเพียงแค่ 5 นาทีก็ทำให้เราขี้เกียจทำหรือลืมทำได้ ก็หวังว่าคุณจะลองนำเทคนิคนี้ไปใช้กันดูนะครับ ถ้าได้ผลลัพธ์ยังไง ลองพิมพ์เล่าประสบการณ์ในคอมเมนต์กันดูได้เลยนะครับ